ในการอ่านหนังสือบันทึกเสียงให้คนตาบอดจริงๆเนี่ยของเราทางห้องสมุดคนตาบอดเองเรามีทั้งหมด2วิธีนะคะ1เป็นการอ่านบันทึกลงคอมพิวเตอร์ค่ะด้วยโปรแกรม obi นะคะซึ่งติดตั้งลงคอมพิวเตอร์แบบง่ายๆนะคะโน้ตบุ๊กก็ได้คอมพิวเตอร์ก็ได้อ่านที่บ้านนะคะอ่านที่บ้านเพราะว่าณตอนนี้ทางห้องสมุดเราเองเนี่ยเรายังไม่ได้เปิดรับอาสาให้ walk in เข้ามาหรือว่ามาอ่านที่นี่นะคะแล้วก็การเรียนรู้ก็เป็นการเรียนรู้แบบออนไลน์นะคะแล้วก็มีการเปิด อบรมนะคะให้อาสาสมัครในทุกๆเดือนค่ะก็ลองติดตามที่เพจห้องสมุดนะคะสำหรับในเดือนนี้นะคะก็จะมีการอบรมวันที่13มิถุนายนนะคะช่วงเวลา บ่าย 2 โมงนะคะก็ติดตามได้ที่เพจห้องสมุดค่ะไปลงทะเบียนกันได้นะคะแล้วก็ ย้อนกลับมาค่ะสำหรับการอ่านลงคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีคอมพิวเตอร์แล้วก็ติดตั้งโปรแกรมแล้วก็มีไมค์1ตัวเท่านั้นนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปสร้างโครงสร้างหนังสือต่างๆแล้วก็ลองอ่านมาได้นะคะ อีกวิธีหนึ่งค่ะเป็นการอ่านผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Read for the Blind ค่ะตัวนี้สามารถที่จะ Download ได้ทั้ง ในระบบ Android แล้วก็ iOS นะคะไป search ที่ Store นะคะแล้วก็ search คำว่า Read for the blind ค่ะก็ install ลงไปในเครื่องมือถือของเราเองค่ะอันนี้ใช้ไมค์เครื่องค่ะไม่ต้องใช้ไมค์แยกนะคะแล้วก็เวลาที่เราบันทึกเนี่ยก็อาจจะ ตั้งให้อยู่ในระดับที่ ไม่ดังจนเกินไปแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปนะคะหาอะไรมา turn ไว้ก็ได้เป็นหนังสือให้มันอยู่ในระดับประมาณนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ลองทดสอบอ่านดูก่อน สำหรับแอปพลิเคชันเนี่ยเป็นเพียงแค่เครื่องมือหนึ่งนะคะที่ใช้ในการบันทึกเสียงค่ะโดยที่อาสาสมัครจะต้องหาเนื้อหาเองนะคะไม่ว่าจะเป็นหนังสือหรือบทความแล้วก็ในส่วนของความต้องการเราจริงๆเนี่ยเราต้องการที่จะได้หนังสือค่ะที่เป็นเล่มๆมากกว่านะคะ แต่สำหรับอาสาสมัครที่ไม่เคยอ่านมาก่อนเลยไม่เคยใช้แอปเลยเนี่ยแรกๆเราก็จะแนะนำว่า เลือกเป็นประเภทบทความก่อนก็ได้ เพื่ออะไรโอ้ขอโทษเพื่อความคล่องค่ะในการที่จะใช้แอปในการอ่านออกเสียงบางคนไม่เคยฟังเสียงตัวเองมาก่อนบางคนไม่เคยอ่านออกเสียงนะคะก็จะได้คุ้นชินค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยไปเลือกหนังสือเป็นเล่มๆนะคะแล้วก็ สำหรับการเลือกหนังสือในเล่มแรกเนี่ยเราก็จะแนะนำว่า1เลยให้เป็นเรื่องที่ชอบ2ก็คือ จำนวนหน้าไม่เยอะภาพไม่เยอะนะคะตรงนี้ย้ำกันหลายๆครั้งเลยนะคะที่เรามีการอบรมแล้วก็เผยแพร่สื่อประชาสัมพันธ์ไปนะคะแล้วก็แนวค่ะได้หลากหลายแนวโดย เน้นย้ำอีกข้อหนึ่งนะคะสำหรับการอ่านหนังสือเป็นเล่มไม่ว่าจะลงโปรแกรม obi หรือแอปพลิเคชัน Read for the Blind ก็ตามจะต้องส่งรายชื่อหนังสือที่อาสาจะอ่านมาเช็คทางข้อความเพจค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพจห้องสมุดเอง หรือเพจ Read for the blind เองนะคะ เช็คก่อนทุกๆครั้งที่จะอ่าน เราจะไม่มีการอ่านซ้ำสำหรับใครที่ search ในแอป Read for the blind แล้วขึ้นว่ามันมีอ่านหรือไม่มีอ่านแล้วตัวเองก็ไปเปิดโครงสร้างเปิดเล่มอ่านได้เลยตรงนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ก่อนที่จะสร้างโครงสร้างไม่ว่าในแอปจะมีหรือไม่มีก็ตามนะคะ ให้เช็คมาทางข้อความก่อนค่ะ เพราะเนื่องจากว่า แอปเป็นการเปิดกว้างใครก็โหลดได้นะคะ แล้วสมัยช่วงแรก ๆ ที่เราสร้างแอปตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย มันยังไม่มีระบบการเช็คหนังสือที่แน่นอนนะคะ ก็เลยทำให้มีหนังสือที่เก่าๆบางทีอ่านไม่จบ หรือหนังสือที่ใช้ไม่ได้เนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะ ทีนี้อีกข้อหนึ่งที่สำคัญเช่นกัน ไม่ว่าจะอ่านด้วย obi หรือ Read for the blind ค่ะ เริ่มทำโครงสร้างหนังสือแล้วเริ่มอ่านมาสักประมาณ 3-4 หน้านะคะ อ่านเป็นตัวอย่างมาก่อน โดย ทุกๆ ครั้งที่ขึ้นหัวข้อใหม่ค่ะ จะต้องอ่านชื่อหัวข้อทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปกหน้าปกในคำนำสารบัญบทที่ 1 บทที่ 2 บทต่างๆ ต้องอ่านชื่อบทค่ะ แล้วค่อยอ่านเนื้อหา อ่านมาประมาณ 3-4 หน้า แล้วส่งตัวอย่างมาให้เจ้าหน้าที่เช็คก่อนนะคะ อย่าเพิ่งอ่านจนจบเล่มเลยทีเดียว อ่านจบเล่มม้วนเดียวจบ แต่ถ้าเกิดคุณภาพออกมา มีเสียงรบกวนอ่านผิดไม่ยอมแก้ไข หรือว่าเบาจนเกินไป ดังจนเสียงแตกเกินไปอ่านผิดคำอะไรแบบนี้นะคะ มันจะทำให้เสียไปทั้งเล่มเลยค่ะ แล้วก็เสียเวลาของอาสาสมัครด้วยนะคะ ดังนั้นส่งมาก่อนแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยอาจจะตรวจสอบใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าเนื่องจากข้อความมีจำนวนมากนะคะ แล้วก็เราจะทำการแค่เฉพาะ วันธรรมดา 9 โมงถึง 5 โมงเย็นเท่านั้น ก็เลยอาจจะตรงนี้อาจจะทำให้อาสาติดขัดบ้าง ก็ขอให้ใจเย็นๆกันสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ ค่อยกลับไปปรับปรุงแก้ไขนะคะ แล้วก็ ส่งมาให้เราฟังอีกก็ได้ค่ะ จนกว่าจะโอเคและสามารถอ่านต่อได้เนี่ย ตรงนี้ก็ค่อยอ่านต่อจนจบเล่ม หลังจากที่อาสาอ่านจบค่ะ ใน Read for the blind เองเนี่ย เวลาอาสาอ่านจบแล้วเนี่ยก็แจ้งมาอีกครั้งหนึ่งว่าจบแล้วนะคะ ทางเจ้าหน้าที่อาจจะไปดึงหนังสือที่ทุกท่านอ่านเนี่ยเอามา จัดให้อยู่ในรูปแบบที่เราสามารถที่จะเผยแพร่ได้ค่ะ คือในขั้นตอนเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนอาจจะยุ่งยากกว่าการอ่านลงคอมพิวเตอร์นิดนึงนะคะตรงนี้อาจจะเพิ่มงานเจ้าหน้าที่หน่อยแต่ว่าก็ไว้เป็นทางเลือกค่ะ ถ้าเกิดอาสาสมัครไม่มีคอมพิวเตอร์จริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะอ่านได้ แต่ถ้าเลือกได้ก็อยากให้อ่านลงคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะว่าขั้นตอนของเจ้าหน้าที่เองเนี่ยมันจะไม่เยอะมากนะคะ ก็สามารถที่จะให้บริการได้อย่างรวดเร็วด้วย ในส่วนของแอปพลิเคชันเองเนี่ยเจ้าหน้าที่จะต้องดึงเสียงเหล่านี้ค่ะ เอามา Import ในโปรแกรมของเราก็คือโปรแกรม obi นะคะ แล้วเรามาตัวเช็คแบ่งหัวข้ออะไรเสร็จเรียบร้อยเราถึงจะ Export ออกไปเพื่อที่จะให้บริการในช่องทางอื่นๆนะคะ ก็คือสายด่วน 1414 กับแอปพลิเคชันหลักของคนตาบอดก็คือ Tap to Read ค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมอาสาอ่านในแอปแล้วทำไมไม่มีคนฟังหรือว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นมียอดวิวแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะคะก็ตรงนี้ค่ะในแอปอย่างที่ย้ำว่าเป็นแค่เครื่องมือที่ใช้ในการบันทึกเท่านั้นแต่เวลาคนตาบอดฟังจริงๆเป็นหลักนะคะก็จะฟังที่สายด่วน144เป็นหลักแล้วก็แอปพลิเคชัน Tap to Read เป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นอาสาไม่ต้องกังวลค่ะแล้วหนังสือก็อ่านได้ทุกๆแนวเลยนะคะเพราะว่าห้องสมุดเราเองเนี่ยเราอยากให้เป็นห้องสมุดที่หลากหลายค่ะเหมือนห้องสมุดประชาชนนะคะที่ทุกๆคนเวลาที่จะเข้าไปเลือก ในช่วงเวลาต่างๆเนี่ยอยากจะอ่านหนังสือประเภทไหนก็สามารถที่จะมีอิสระที่จะเข้าไปเลือกนะตามชั้นวางนะคะแล้วก็มาอ่านได้เลยตรงนี้ก็ฝากเอาไว้นะคะแล้วก็ เดี๋ยวในคำถามต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวจะค่อยๆรวบรวมนะคะแล้วก็ค่อยมาตอบอีกทีหนึ่งนะคะครั้งนี้คลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของการแนะนำสำหรับเบื้องต้นค่ะสำหรับอาสาที่สนใจที่จะเป็นอาสาสมัครอ่านหนังสือบันทึกเสียงให้คนตาบอดนะคะก็มี2วิธีตามนี้ค่ะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะในประเด็นต่อๆไปค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ